วันนี้สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาท้าจินตากับแม่ครับ
ใช่แม่ญาดากับน้องพลูวันนี้เราจะเอาหลักสิบก่อนเอาเดี๋ยวแม่จะ ถามน้องพลูน้องพลูตอบเลยนะ น้องพลูตอบให้ได้นะตอบให้ทันด้วยนะ แม่จะบอกว่าอ้าวหนึ่งสองสาม10บวก20บวก30บวก50บวก60บวก70บวก80บวก20บวก10บวก30บวก50บวก70บวก80บวก90บวก20บวก30บวก80ตอบ
830
เหรอถูกไหม โอเคนะ
โอเค
เอออ่ะ อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบเนี่ยอีกหนึ่งรอบนะ น้องภูจะมาท้าแข่งกับแม่ญาดาทุกวันก่อนนอนนะแม่ญาดาจะท้าแข่งกับน้องภู <laughs> แต่แม่ญาดาก็ไม่เก่งเท่าน้องภูหรอกน้องภูเก่งกว่าแม่ญาดาวันนี้เราจะเอาหลักสิบเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาหลักร้อยนะครับก็ติดตามกด subscribe ให้น้องภูกันด้วยนะ
ราคา
เออกด subscribe เอาใหม่นะตอบใหม่เอาอีกหนึ่งรอบนะ โอเคพร้อมนะพร้อมแล้วนะ
จะโทรมา
หนึ่ง สอง สาม30บวก20บวก50บวก80บวก70บวก20บวก10บวก90บวก100บวก10บวก20บวก50บวก80บวก60บวก70ตอบ
950
เหรอ
แค่นี้แหละ
แค่นี้เหรอโอเค
แม่จ๋าแม่จ๋า
สวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะครับกับน้องภูแม่ญาดาโอเค
แม่จ๋า